ทิตย์นี้
นะฮะ
สนุกมากและอย่าลืมตอบคำถามนะคะตอบคำถามท้ายรายการว่าไร่ปลูกรักที่ใหม่ไปเนี่ยอยู่ที่จังหวัดอะไรและคุณผู้ชมจะได้รับนี่สายแรกได้รับน้ำส้มออร์แกนิกของเราไป
ครับ ใช่
ยิงคุณผู้ชมเหรอ
ฝากเข้ามาให้ได้ วันนี้ต้องขอบคุณนะฮะน้องเต้นสำหรับเคสนะครับที่เข้ามาในรายการนะครับขอบคุณมากนะครับน้องเต้นครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอให้น้องเต้นหายพี่ก็เชื่อว่าน้องเต้นจะหายเลิกเล่นคอมหยุดนานๆก็ดีขึ้นแหละ
ครับ ใช่แล้วครับแล้วก็ขอบคุณนะครับอาจารย์ธนัท
ค่ะ
ดลอัมพรพิสุทธิ์นะครับที่ให้เกียรติมานะครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะ
พบกับอาจารย์ได้เสาร์อาทิตย์ที่พารากอน
ครับผม
ถ้าไม่ได้โดดในพารากอนเสาร์อาทิตย์นี้ไปเจอผมได้ที่สำเพ็ง <laughs> ลาเล่นนะ
ไม่ทำอะไรสำเพ็ง
อ้าวกลับมาพบติดตามนะฮะติดตามรายการนะฮะนัดกับหมอได้มันจะมีรีรันนั้นใหม่นะ
ค่ะ
ในวันพรุ่งนี้นะครับตอน
ค่ะ
9 โมงเช้าเที่ยงครึ่งแล้วก็ 5 ทุ่มครึ่งนะครับเข้าไปที่อีกหนึ่งช่องทางคือเว็บไซต์ของเรานะครับ drtvthailand.com นะครับวันนี้อาจารย์ธนัทนะครับพี่ใหม่ผมหรูหราน้องเต้นพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ เจอกันวันอาทิตย์ค่ะสวัสดีค่ะ